มื้อเช้านะครับ กับอากาศดีๆ บรรยากาศต่างจังหวัด มื้อเช้าแบบบ้านๆ
ก้อยอีสาน
ก้อยวันนี้ทำก้อยกินกันครับ แม่ครัวมือหนึ่งของหมู่บ้านควางใหญ่ ซอยใบมะกรูดมะนาว พร้อมทำผัก เดี๋ยวเตรียมเลยนะครับ อันนี้ช่างภาพมาช้าไป ใส่เลือดหรือยังก็ไม่รู้
ใส่แล้วจ้า
ใส่เลือดแล้วคลุกกับเนื้อ
อืม
นี่ไอ้ยังไม่คลุกนี่ยังไม่คลุกเป็นแบบนี้ครับ
ใส่เพี้ยใส่เลือดแล้ว
อ่า
เดี๋ยวพี่โตเห็นอยาก
อันนี้แจวบ่แจวนะ แล้วคลุกนานไหมทำไมต้องคลุกล่ะ
ให้มันเข้ากับเพี
ในห้อง
ให้เลือดมันเข้าใช่ไหม
ยกับ เออเออเข้าเลือดเข้าเพียด้วย
เพลี้ยด้วยใช่ไหม อ๋อใส่เลือดใส่เพลี้ยเรียบร้อยแล้ว
ไปใส่มาแฟน
เออ
เอาละครับ
ไปเฮ็ดหยัง
ใส่เลือด ใส่เพลี้ย
ไปเล่นน้ำ
เรียบร้อย
เป็นน้ำไผ่
เพลี้ยก็คืออะไรนะ บางคนไม่รู้จัก
เพียก็คือขี้อ่อนมัน
ขี้อ่อนที่อยู่ใน
เออ ที่อยู่ในไส้มันน่ะ
ขี้อ่อนของวัวที่อยู่ในไส้มัน แม่ครัวรู้สึกอารมณ์ดีนะ มันเป็นเหมือนกับลำไส้หมูหรืออะไรเนี่ยเอ้ยลำไส้เนื้อ
เบิ่งกันนะ เบิ่งกันนะอ่อน เอาแฟนกินเป็นบ่ กินเป็นด้วย
กินดิบๆเป็นบ่
ปาดนั่นแห้งคักนั่น
ป้ากินดิบๆจิ้มแจ่วแล้วนะครับเอา
เออจิ้มแจ่วไปเลย
เดี๋ยวจะลองกินให้ดูครับ
เออ
อ่าแซบบอต้องตอบด้วยแซบบอ
แซ่บ
บอฮู้บอฮู้เอาอีกสักครั้งเลยเอาไหมเอาไหม
อร่อยครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ก็บอกไปสิ
ต้องทำหน้าให้อร่อยด้วยสิ
ก็ตอนก็ตอนไหนเถอะวะ
เออ เอาเอาลองใหม่เอาใหม่เอาเอาไม่ไม่เห็นช้าช้าๆสิจะไม่เห็นเอาไหมเอาไหมช้าช้าช้าๆเอาให้เห็นตอนถ่ายค่อยๆค่อยๆอ่าค่อยๆเออบรรจงตอนหยอดใส่ปากต้องถ่ายให้ทันอืมแต่บอ
อืม
หยาบ
หยาบหยาบอย่าง
โอ้ยคือหยาบใช่ไหม
มันเหนียวมันเหนียว
เหนียวบ่
เออ
โอ้ยหยาบพัก
โอ้ย
เนื้อมันเหนียว
ซอยหอมนะครับ ซอยหอมยังต้องมีฝีมือนะ
แม่กินผมบ่
เท่ากันทุกท่อน
แม่กินผมบ่ใส่ดีผมจังหน่อยมาแล้ว
เอาใส่ทีละลูก
อันนี้ก้อยบักนาว
มันทำอะไรอ่ะ
ก้อยเปรี้ยว
ก้อยเปรี้ยว
กับก้อยขมมันมีสองแบบ อันนี้ก้อยเปรี้ยว ใส่มะนาวใส่ดีด้วย
อ๋อรถเกี่ยวลงนาแล้วเหรอ
แล้วก็คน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 เดี๋ยวอร่อย
ลงไปแล้วครับลงไปแล้ว
ขับ ขับรถใหญ่ลงไปเลยนะหรือว่า
ไม่เราก็ลง
ขับรถจะไปอย่างเดียว
นี่เนียนนี่หว่าเนียนทำเป็นนายแบบเนี่ยเราจะได้ซิมบ่อยๆเอา
เอาแม่ก้อยให้รุ่นมาก้อยบ่นี่ให้
เออ
หั่นหอมก่อน
รุ่นก้อยให้รุ่นมาก้อย
เฮ้ยแสบบอ
หอมก่อน
เออ
จับใส่ถ้วย
เออแล้วกินไปกินเล้งที่ไหนมาเนี่ยทำไม
พอดี
ไม่ใช่เล้งไงอ๋อฟัน
จำบ่เอานี่เด้อพ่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 อไปจับกับพี่เต็ง
เอานี่อีกหม้อหนึ่ง
ไปลาเขามาเดี๋ยวออกไป
ที่เขาเราไป
ผมต้มแซ่บ
ลาบขม
นั่งอยู่หันนั่นนั่งกินอยู่นั่น
เอาบอกแล้วถ่ายกินไอ้นี่น้ำยายไป
กำลังปรุง
หาอะไรจะว่าเราจะยิ้มหรอก
เอา
เราสั่น
เราประทันเราว่าเราอันนี้
ใส่ชูรสบนอะ
ใส่ชูรส
ป้าใส่ทีครึ่งทัพพี
อืมใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยมันก็บ่แซ่บ
ใช่
ชูรสพริก
ต้องใส่เยอะๆ
อันนี้ ใส่ดิใส่
เอาไปให้ก็เจ้าที่ละนั่นเร็วเร็วอันก็เจ้า
น้องพร
อีหยัง
จุ
บอนั่นเอาไปเลย
ใส่อะไรเนี่ย
ตาเย็นมาไป น้องพร
เป็นไงอะ
ดีขม
อ๋อ ดีสำเร็จรูป
เอาแซ่บบ่แซ่บก็กินโลดเด้อ
เออแซ่บบ่แซ่บก็กินรส
มันก็สิแซ่บตัวขันปานนั่น
อืมเอาถ้วยมาตักเอา
เอาพวกโอ้อันนี้แหมมันมีผู้ตำเลยติ
อันใด ตำอยู่ มันคือจั่งสิคักแต่หั้นเฮ็ดจั่งใดเอามาแม่แม่ถ้วยนั่นถ้วยบักโหด
เอา อันนี้ลวกครับ ลวก ลวกเพื่อจะไปจิ้มแจ่วเดี๋ยวรอน้ำเดือดก็จะมีเนื้อมีตับมีผ้าคีริ้ว อันนี้ลวกจิ้มค่อยชั่วหน่อยนะครับ บางคนไม่กินดิบ ลวกจิ้ม ใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้ลงไปหน่อย
อืม
พอน้ำเดือดก็คลุกคลุกคลุกคนคนๆ
อืม
รู้สึกว่าจะมีคนใส่แอบใส่รสดีไปนิดด้วยรสดี เพิ่มความนัวนะครับ นะครับใกล้เคียงแล้ว เอาให้แค่สะดุ้งไฟพอ เพราะยังไงก็เหนียวเหมือนเดิม
อ้าว ใช่
ครับ ลวกจิ้มสำเร็จสุด เสร็จแล้ว ทานเลยครับ
เยี่ยวหรอมั้ง
โอ้ยลวกจิ้มนะครับ ลวกจิ้ม เดี๋ยวชิมให้ดูพาคิริ้วพาคิริ้วพาคิริ้วก่อน
ได้เที่ยวเอาแล้วเฮาแดดเป็นแดดดงเอา
อืม น้ำจิ้มรสเด็ด ผมอำลำแซ่บอืมเดี๋ยวลองชิ้นตอนเนื้อชิ้นเนื้อครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ
รถลงร่อง
โต้มาบอกโต้มา
กินด้วย อ่า นี่นะครับ อืม ผมอำลำเยี่ยมจริง อืม
เพิ่นพายไว้
ส่งไปให้อ้วงเบิ่ง
อร่อยไหมครับ
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
มันแค่ไม่ค่อยดี
แคลบอกค่อยดีบอกครับ
อ่ามัน เออมันเหนียวจักหน่อย
<laughs> มันเดี๋ยวสักหน่อยนะบอแซบสรุปบอแซบนะเอาลุง อันนี้แซบไหมลุง อันนี้ลอง
แซ่บขมดี
เออ
มันแซ่แต่เปรี้ยวไม่ดี
โอ้กินเหมือนกินเหมือนไม่อร่อยนะ
อืมมีแต่คนแก่เนาะ
โอ้ย
ให้อ้วนเบิ่งแน่นี่
เอาเอาดิสดสดๆเลยลาบดิบครับแซ่บบ่ครับลาบดิบแซ่บบ่
อร่อยดี
อร่อยดี อร่อยดี
ปลาทู
เดี๋ยวตัวว่าอีเปียงคือลงง่ายบ่วะ
ลาบขม ลาบส้ม ส้มตำลวกจิ้ม
ข้าวผมต้มแซ่บ อืม
ตำบักฮุงอีกอย่างอีกนะ
ปานแต่ว่าปานนั้นว่าเมือง
มีกระทั่งไข่เจียวอ่ะ มีกระทั่งไข่เจียว
ปานนั้นว่าเมืองไทยอดอยาก
ที่ห้องบอกน้ำ
ไปนอนน้ำสองคืนสามคืนบ่กูจะไปนอนเฮือนกู
ที่ว่าเป็นโควิดนั่นบ่
อืม
ที่รู้ทักทักโต